มาดูวิธีแกะ Smart Switch กันนะครับ ก่อนแกะนะครับ แนะนำให้ดับเบรกเกอร์ก่อน แล้วก็เตรียมที่ mark สายไว้ตอนเราแกะนะครับ การแกะนะครับจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้เอาไขควงปากแบนนะครับ เบอร์ใหญ่ แทงลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดนะครับ ก็จะหลุดมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ไขควงไฟฟ้านะครับ หรือว่าไขควงธรรมดาก็ได้นะครับ แกะบอร์ดออกก่อนนะครับ แกะบอร์ดเสร็จนะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัวตรงนี้นะครับ จะ ไขนะครับค่อยๆเอาบล็อกออกมานะครับ พอเราเอาบล็อกออกมาเราก็ได้เห็น สายไฟ นะครับ ให้ลูกค้า มัด หนังไก่ไว้แล้วก็ mark ว่า N Line แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับผม หลังเราถอดสวิตช์ได้แล้วนะครับ ให้เราถอดหน้ากากออกนะครับผม ก็จะเจอบอร์ดข้างในอย่างนี้นะครับ ให้เอามือแง้มออกนะครับ อย่างนี้ก็จะเจอบอร์ดอย่างนี้นะครับ ตรงบอร์ดด้านในจะมีน็อตอยู่สี่รูนะครับ สี่ตัวตรงนี้นะครับ ให้เอาไขควงขันออกนะครับผม เสร็จนะครับ ก็เอามือรองนะครับ ออกลงก็จะเจอกับแผงวงจรข้างในนะครับ แนะนำให้เอาน็อตออกด้วยนะครับ ทำความสะอาดด้วยเพราะ น้ำท่วม น่าจะโดนขี้โคลน หลังจากถอดออกหมดแล้วนะครับ ให้นำผงซักฟอกผสมน้ำนะครับ และทำความสะอาดขัดนะครับผม ขัดให้ทั่วนะครับ ทุกซอกทุกมุมเลย ทั้งสองแผ่นเลยนะครับ ขัดหมดเลย พอขัดเสร็จแล้ว ใช้ทิชชู่แห้งนะครับ ซับนะครับ หรือว่ามีไดร์เป่าผมแบบเย็นนะครับ เป่าให้มันช่วยแห้งเร็วขึ้นได้นะครับผม พอเสร็จแล้วให้เราฉีดตัวนี้ครับ Contact Cleaner นะครับผม ฉีดลงไปที่บอร์ดนะครับ เราอาจจะซับ ตัวนี้มันจะแห้งไว้นะครับผม ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่แห้งแล้วนะครับ ทั้งฝาครอบทั้งตัวบอร์ดข้างในนะครับ สังเกตตรงนี้ไว้ครับ อันนี้จะเป็นตัวหัวน็อตต้องอยู่ด้านบน เพราะตรงนี้จะเป็นรูตรงนี้นะครับ ให้เอาเข้าไปอย่างนี้ นะครับ ก็จะเห็นรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตสี่ตัวนี้เหมือนเดิมครับผม กลับเข้าไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับผม ให้นำสวิตช์ตัวนี้ครับ กลับไปที่เดิมก็คือในบล็อกสวิตช์นะครับ เอาสายไฟเข้าเหมือนเดิมที่เราตาม mark ไว้ตอนแกะนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง เอ็น แอล เสร็จแล้วนะครับ พอประกอบนะครับ ให้เรายึดกับบล็อก แล้วก็ยึดน็อตสองตัวนี้นะครับ สองฝั่ง นะครับ พอเรายึดน็อตเสร็จปุ๊บไปกับบล็อกเสร็จแล้วใช่ครับ ให้เรานำฝานะครับบอร์ดอีกอันหนึ่งมาใส่นะครับผม พอใส่เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ สังเกต รูสี่รูนะครับ มันต้องเข้าเสมอกันนะครับ การระวังในการทำความสะอาดคือ ห้ามนำแปรงหรือ อของมี ของมีคมนะครับผมมาขัดเด็ดขาดไม่งั้นกระจกเสียนะครับผมเว้นตรงนี้ไว้นะครับกรอบดำ ครับ เรียบร้อยครับ หน้าจอนะครับจะทำความสะอาดเหมือนวิธีเมื่อกี้เลย แต่ว่ารูงัดจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อพองัดเสร็จปุ๊บเปิดมาก็จะเจออย่างนี้ครับผมเป็น ชุดบอร์ดหลังกับชุดบอร์ดหน้านะครับ ของอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ต้องใช้ความละเอียดหน่อยเพราะว่าตัวหน้าจอเป็นตัวทัชสกรีนนะครับผมตอนถอดก็จะใช้ขันน็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับ ขันน็อตสี่ตัวตรงนี้ ก็จะเจอบอร์ดข้างในครับผมพอเปิดเข้ามาจะเจอเป็นรูปบอร์ดสวิตช์นะครับ ให้เราแกะออกมาได้เลยครับตอนแกะก็ เขย่าหน่อยนึงนะครับตบหน่อยนึงก็จะเหมือนเดิมครับใช้แฟบทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็เช็ดก็ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับ Contact Cleaner นะครับฉีดประมาณสองรอบเหมือนเดิมครับผมแล้วก็รอแห้งนะครับแล้วก็ประกอบกลับได้เลยครับผม ครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ให้นำอุปกรณ์ทุกอย่างครับติดคืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำอุปกรณ์ตัวนี้ครับไปที่บล็อกเหมือนเดิมใส่สายไฟเหมือนเดิมที่เรา mark ไว้ด้านหลังนะครับพอเราใส่เสร็จปุ๊บขันน็อตสองตัวยึดกับบล็อกเหมือนเดิมครับผมตามด้วยหน้ากากนะครับผมที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับปิดคืนนะครับกด วิธีติดตั้งคืนนะครับ
สมาร์ทโฮม ทำง่ายง่าย ทักไลน์แอท PZENT